เวียดนามแทบไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองเมื่อเสียงนกหวีดจบเกมดังขึ้น ภาพที่ปรากฏบนสกอร์บอร์ดทำให้แฟนบอลทีมดาวทองทั้งสนามต้องเงียบกริบ ในขณะที่แฟนบอลไทยในโลกออนไลน์กลับคึกคักราวกับได้เห็นประกายแห่งการคืนฟอร์มที่ใครหลายคนบอกว่าเริ่มจะเลือนหายไปแล้ว แต่ค่ำคืนนี้มันไม่ใช่แค่ผลการแข่งขัน มันคือเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่แฟนบอลหลายชาติคิดว่า อายุเยอะแล้วไม่น่ามีอะไรให้ลุ้นอีก ทว่าเขากลับสร้างปรากฏการณ์พลิกมุมมองต่อหน้าแฟนบอลทั้งเอเชีย เจ ชนาธิปและธีราทร อุ้ม บุญมาทันสองตัวเก่าที่ถูกตั้งคำถามมากที่สุด กลับกลายเป็นคนที่ทำให้เวียดนามต้องตะลึง ตลอดหลายปีที่ผ่านมาเวียดนามเคยชูภาพว่าตนคือชาติที่พัฒนาเร็วที่สุดในอาเซียน แข็งแกร่งทั้งความฟิตทั้งระบบการเล่นทั้งพลังแฟนบอลพวกเขาเชื่อว่าเป็น ยุคทองของตนและจะยึดบัลลังก์ยาวนานแต่การเจอกับทีมชาติไทยครั้งนี้กลับทำให้ความมั่นใจนั้นสะเทือนอย่างจัง แฟนเวียดนามจำนวนมากต้องออกมายอมรับแบบตรงไปตรงมาว่า เรายังไม่ดีพอ และสิ่งที่ทำให้พวกเขาตกใจที่สุดไม่ใช่ฟอร์มของผู้เล่นไทยยุคใหม่ หากแต่เป็นความเก๋าเกมของนักเตะอายุเฉียด สามสิบ ปลายอย่าง อุ้มธีราทรที่ยังคงเล่นด้วยมาตรฐานระดับเอเชียอย่างไร้ที่ติ ในขณะที่หลายคนคิดว่าอายุ สามสิบ บวกคือช่วงขาลงนักเตะบางคนเริ่มฟื้นฟูร่างกายช้าลง ลงสนามถี่ไม่ได้สปีดต้นลดลงแต่สำหรับธีราทรภาพมันกลับตรงกันข้าม เขาอ่านเกมได้เฉียบคมกว่าเดิมเคลื่อนที่น้อยลงแต่มีประสิทธิภาพมากขึ้น การจ่ายบอลยังคงแม่นระดับเลเซอร์ และสิ่งที่เวียดนามคาดไม่ถึงคือความนิ่งในเกมที่มีความกดดันสูง เหมือนเขาสามารถควบคุมจังหวะของเกมให้เป็นไปตามที่ตัวเองต้องการ ซึ่งนี่คือระดับของนักเตะตัวท็อปเอเชียที่ไม่ได้หายไปไหน ในเกมนี้ตัวรุกของเวียดนามพยายามโจมตีจากฝั่งของอุ้มหลายครั้งเพราะเชื่อว่าเป็นจุดอ่อนจากอายุที่มากขึ้น พวกเขาคิดว่าน่าจะเจาะได้ง่ายแต่กลับกลายเป็นว่าเจาะไม่เข้า ทั้งลูกดักทางลูกอ่านจังหวะการเปิดบอลรวมถึงความเด็ดขาดในการยืนตำแหน่ง ทุกอย่างถูกปิดตายราวกับกำแพงที่ตั้งอยู่มานานนับสิบปี และนั่นทำให้แฟนเวียดนามต้องมาคอมเมนต์ด้วยความผิดหวังว่าทำไมเราถึงยังเจาะไทยฝั่งนี้ไม่ได้ ทั้งทั้งที่รู้อยู่แล้วว่าเขาคือคนเดิม ไม่ใช่แค่เกมรับแม้แต่จังหวะที่ไทยต้องขึ้นเกมรุก ฟูลแบ็กขาเก่ารายนี้ยังคงเป็นหัวใจขององค์การสร้างสรรค์บอล ทุกครั้งที่เขาได้บอลแฟนบอลไทยเหมือนรู้ทันทีว่าบอลจะไปถึงแนวรุกแทบไม่หลุดกรอบความคิด เขาไม่ได้ใช้สปีดแต่ใช้สมองและประสบการณ์ที่เก็บมาจากญี่ปุ่น จาก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก และจากการเป็นกัปตันทีมชาติไทยมานานหลายปี ความนิ่งแบบนี้คือสิ่งที่เวียดนามไม่มี และยิ่งเห็นชัดเมื่อถูกเปรียบเทียบกับแนวรับของพวกเขาที่เกมนี้ถูกความกดดันเล่นงานจนเสียรูปทรงแทบทั้งแผง ในโลกออนไลน์เวียดนาม โดยเฉพาะบนเพจใหญ่ ๆ ที่มียอดติดตามหลักล้าน มีแฟนบอลออกมาโพสต์แบบไม่อ้อมค้อมว่า ไทยยังมีทีเด็ดจากรุ่นเก่าๆที่เราประมาทไม่ได้ บางคนถึงขั้นบอกว่า ถ้าเจอผู้เล่นแบบนี้เรากำลังจะเจอปัญหาใหญ่ในอนาคต เพราะประสบการณ์สอนกันไม่ได้ง่ายๆ นี่ไม่ใช่เสียงแฟนไทยพูดแต่เป็นเสียงจากคู่แข่งที่ต้องยอมรับด้วยตัวเอง ขณะเดียวกันชนาธิปก็เล่นในแบบที่ทำให้เวียดนามต้องปวดหัวมากพอๆกันแม้เจจะเจอการไล่ประกบแบบถึงเนื้อถึงตัว แต่ความลื่นไหลความว่องไวการหาพื้นที่ว่างในระดับที่คู่แข่งจับทางยากยังคงเป็นเอกลักษณ์ เขาทำให้เวียดนามต้องถอยลึกมากกว่าที่วางแผนไว้ บางครั้งดึงแนวรับออกจากตำแหน่งจนเกิดช่องให้ผู้เล่นไทยคนอื่นสอดขึ้นมาได้ง่าย แม้จะไม่ได้ยิงประตูแต่เขากลายเป็นตัวที่ทำให้เวียดนามไม่สามารถตั้งเกมได้ตามต้องการ แฟนบอลเวียดนามบางคนแสดงอารมณ์อย่างชัดเจนว่าทำไมไทยยังมีนักเตะเล็กๆอย่างชนาธิปแต่ครองเกมได้ขนาดนี้ คอมเมนต์ลักษณะนี้เต็มฟีดเพจฟุตบอลเวียดนามไปหมด หลายคนต้องยอมรับว่าแม้แต่ซูเปอร์สตาร์ของพวกเขาเองก็ยังไม่มีใครเล่นแบบนี้ได้ นี่จึงเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่แฟนเวียดนามถึงกับหัวเสีย เพราะพวกเขาคิดว่ายุคใหม่ของไทยจะเน้นใช้ดาวรุ่ง แต่กลับต้องมาเจอรุ่นเก่าแต่คุณภาพสูงแบบที่พวกเขาคาดไม่ถึง แต่เรื่องที่หนักที่สุดสำหรับแฟนบอลเวียดนามคือ เกมรับไม่ลงตัว ที่ทุกคนเห็นพร้อมกันอย่างชัดเจน แม้จะพยายามป้องกันเต็มที่แต่การยืนตำแหน่งที่ผิดลายหลายครั้ง ความประหม่าของเซนเตอร์และการตัดสินใจที่ช้าเพียงวินาทีเดียว ทำให้ไทยสามารถเจาะพื้นที่อันตรายได้ตลอดทั้งเกม เวียดนามมีช่วงเวลาที่ดูเหมือนจะตั้งเกมได้แล้ว แต่พอมีความผิดพลาดเล็กน้อย ไทยก็กระฉากเข้าหาพื้นที่ทำเกมรุกทันที เสียงแฟนเวียดนามจึงกลายเป็นเอกฉันท์ว่า เกมรับเราไม่สมระดับทีมลุ้นแชมป์อาเซียนอีกแล้ว บางคนพูดตรงๆว่า ระบบรับของเราแพ้ประสบการณ์ของไทยแบบหมดรูป และบางคนก็บอกว่า ถ้าไม่แก้ด่วนอีกไม่นานอันดับในอาเซียนก็จะตกลง ซึ่งเป็นคำพูดที่สะท้อนความกลัวลึกๆว่าเวียดนามอาจกำลังหลุดจากยุคทองเร็วกว่าที่คิด อีกสิ่งที่แฟนเวียดนามไม่เข้าใจก็คือ เหตุใดไทยซึ่งหลายคนคิดว่าอยู่ในช่วงเปลี่ยนถ่าย ยังสามารถรักษาคุณภาพการเล่นระดับสูงได้ ยิ่งเมื่อเห็นอุ้มยืนกำกับแนวรับอย่างเฉียบขาด ช่วยคุมจังหวะช่วยดึงความมั่นใจเพื่อนร่วมทีม ทำให้เกมรับของไทยแทบไม่เสียทรง มันยิ่งตอกย้ำว่า ผู้เล่นระดับตำนาน มีคุณสมบัติที่นักเตะรุ่นใหม่ต้องใช้เวลาหลายปีในการสร้าง แฟนบอลไทยเองก็ออกมาชื่นชมแบบล้นหลาม หลายคนพูดว่า นี่แหละของจริงอายุไม่ใช่ปัญหาเท่ายังรักษามาตรฐานได้แบบนี้ บางคนบอกว่า ฟุตบอลไม่ใช่แค่ความเร็วแต่เป็นเรื่องของหัวและอุ้มคือคนที่ใช้สมองเล่นได้ดีที่สุดในอาเซียน และยังมีคนกล่าวอีกว่า เวียดนามยังต้องเรียนรู้จากเรามากกว่านี้ โดยเฉพาะความนิ่งในเกมใหญ่ สิ่งที่ปรากฏในเกมนี้ไม่ได้บอกแค่เรื่องคุณภาพนักเตะ แต่ยังสะท้อนถึงความจริงอีกอย่างหนึ่งของฟุตบอลอาเซียน นั่นคือทีมชาติไทยยังคงมี ดี เอ็น เอ ของทีมใหญ่แม้จะมีฟอร์มตกในบางช่วงแต่เมื่อถึงเวลาที่ต้องแสดงศักดิ์ศรี พวกเขาก็ยังมีไพ่เด็ดที่พร้อมพลิกเกมได้เสมอ การที่รุ่นเก่าอย่างอุ้มยังคงยืนระยะในระดับสูง ทำให้ไทยไม่จำเป็นต้องรีบพึ่งดาวรุ่งอย่างเต็มที่ในทันที กลับกันดาวรุ่งสามารถเรียนรู้จากเขาได้โดยตรง นี่คือสิ่งที่ทำให้ไทยยังคงเป็นทีมที่ล้มยากในสายตาคู่แข่ง ในแง่ของเวียดนามแม้จะพยายามสร้างทีมที่เน้นพละกำลังและความเร็ว แต่ความขาดประสบการณ์ในเกมบีบคั้นยังคงเป็นปัญหาใหญ่ การเผชิญหน้ากับผู้เล่นที่ผ่านลีกญี่ปุ่น ผ่านรอบลึก เอ ซี แอล ผ่านการเจอทีมชั้นนำของเอเชียทำให้เวียดนามต้องเจอกับกำแพงความแตกต่างด้านคุณภาพที่พวกเขายังไล่ตามไม่ทัน ความมั่นใจที่เคยมีจึงเริ่มสั่นคลอน คืนที่เวียดนามต้องตะลึงกับฟอร์มของไทยคือคืนเดียวกับที่แฟนบอลไทยได้เห็นคำตอบชัดเจนว่าทำไมผู้เล่นอย่างอุ้มและเจถึงยังสำคัญต่อทีมชาติ โดยเฉพาะอุ้มที่แม้อายุจะ สามสิบ ปลายแล้วแต่ยังแจ๋วแบบไม่ใช่แค่ดีแต่ถึงขั้นเป็นคีย์แมนของทีมเป็นหัวใจที่ถอดออกไม่ได้เป็นเสาหลักที่ทำให้เพื่อนร่วมทีมเล่นอย่างมั่นใจ เกมนี้ทำให้หลายคนยอมรับว่าเวียดนามยังต้องเรียนรู้จากไทยอีกมาก และยังไม่ใช่เวลาที่จะประกาศว่าพวกเขาเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียน ขณะเดียวกันทีมชาติไทยเองก็ได้พิสูจน์ว่านักเตะรุ่นใหญ่ที่ผ่านโลกมามาก สามารถสร้างผลกระทบต่อเกมได้มหาศาลมากกว่าที่ตัวเลขอายุจะบอกไว้ ค่ำคืนที่เวียดนาม ตะลึง จึงเป็นค่ำคืนที่ไทย ประกาศศักดิ์ศรี และแสดงให้เห็นว่าฟุตบอลไม่ใช่แค่ความสดใหม่ แต่คือการผสมผสานระหว่างประสบการณ์ ไหวพริบและความเป็นผู้นำที่ของจริงเท่านั้นที่จะทำได้ และในเกมนี้อุ้มคือคำตอบที่ทุกคนเห็นพร้อมกันว่า อายุไม่เคยเป็นอุปสรรคถ้ายังมีไฟมีวินัยและมีมาตรฐานที่ไม่เคยลดลง